สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพาพี่น้องมาเดินเที่ยวชมป่า เป็นป่าจริงๆเลยนะครับ ป่าธรรมชาติ พิกัดก็ตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งผืนป่าแห่งนี้ก็เป็นผืนป่าที่ ยังมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นป่า ที่ขึ้นอยู่กับเทือกเขาพนมดงรัก แนวตะเข็บชายแดน ประเทศไทยกับ ประเทศกัมพูชา พันไม้หลากหลายชนิดนะครับที่ขึ้นอยู่ณบริเวณป่าแห่งนี้ ข้างหน้านี้ น่าจะเป็นต้นมะม่วงป่า ซึ่ง พันไม้ <laughs> โดยปกติแล้วผมก็ ทราบไม่กี่ชนิดนะครับ อันนี้เป็นต้นกระบก ต้นกระบกต้นนี้คือก็ยังเล็กอยู่ แต่ต้นใหญ่ๆก็มีเยอะ นู่นที่เห็นสูงๆใบเขียวนั่นก็เป็นต้นกระบก พื้นป่าแห่งนี้นะครับก็ โดยปกติแล้วจะเกิดไฟป่าไหม้ ปีนี้ไม่เกิดนะครับปีนี้เนื่องจากว่าฝนมันตกมา ช่วงที่มันเกิดไฟป่านั่นแหละ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ต้นเดือนมีนาคมเป็นช่วงที่ไฟป่าจะไหม้เป็นประจำทุกปี แต่ถ้า ปีไหนฝนมันมาเร็ว ปีนั้นก็ถือว่ารอดตัวไป แต่ก็รอดตัวไม่ <laughs> ตลอด เว้นได้ปีหนึ่งสองปี จากนั้นก็มาอีก ทีนี้ เกิดไฟป่าแต่ละครั้งโอ้โหเป็นที่น่าหดหู่ใจมากนะครับ ผมเคย เดินเข้าป่าอย่างนี้ เมื่อหลายปีก่อนเนาะผมมาอยู่ในโซนนี้ก็เกิน10 ปีช่วงที่มาใหม่ๆ ต้นตะเคียนหินจะเต็มไปหมดนะครับแถวแถวนี้แต่ว่า พอเกิดไฟไหม้แต่ละที ทำให้ต้นตะเคียนหินยืนต้นตาย ทีนี้พอไหม้ปีถัดไปมันก็จะโค่นลง ไหม้รอบที่สามมันก็จะเผาขอนตะเคียนหินเผาขอนไม้ใหญ่ๆให้มัน กลายเป็นขี้เถ้าไปหมดเลย ด้านหน้านี้ก็ เป็นต้นอะไรเนาะนี่ มันก็โค่นลง ทีนี้พอมันโค่นลงแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ก็ พอถ้ามีไฟป่าไหม้ ไฟมันก็จะเผา กลายเป็นเถ้าถ่าน ทางเดินอย่างนี้มันก็จะเป็นเริ่มเดิมทีก็เป็นทางเดินเล็กๆ เป็นมีพระภิกษุท่านมาจำพรรษาอยู่ในป่าแห่งนี้ ท่านก็สัญจรเดินขึ้นเดินลงไปบิณฑบาตในหมู่บ้านในชุมชน แล้วก็มีบรรดาพี่น้องในชุมชน ใช้เป็นทางเดินเข้ามาหาของป่า แล้วก็เป็นทางเดินลงไปมันจะมีห้วย ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้พอสมควร ทีนี้ก็พัฒนาจนมากลายเป็นแนวกันไฟ ก็เท่าที่สังเกตนะครับ ไม้ใหญ่ๆ มันหายไปเยอะเลย นั่นที่อยู่มองเห็น อันนั้นก็เป็นต้นไม้ที่มันโค่นลง เนื่องจากว่ามันยืนต้นตาย เหตุเกิดจากไฟป่า มีปีหนึ่งผมเคยเข้ามาถ่ายคลิปช่วงที่ไฟป่ามันเกิด แต่ว่าไม่ใช่ช่วงที่มันโหมกระหน่ำ <laughs> คือช่วงที่มันโทรมลงแล้วเข้ามาถ่ายทำคลิป โอ้โห ไฟจะไหม้ เห็นไฟไหม้ขอนไม้ที่มันโค่นลง มันก็ไหม้อยู่งั้นครับประมาณ 2-3 สัปดาห์จึงจะหมด ทีนี้ต้นไม้ที่มันยืนต้นตายอยู่ที่ยังไม่โค่น บางต้นก็จะติดไฟมันก็จะไหม้ลุกลามอยู่อย่างนั้น ช่วงกลางคืน เวลาลมพัดมันก็จะเกิดประกายไฟไหม้อยู่ด้านบน ทีนี้สะเก็ดไฟมันก็ปลิวไป หากว่ามันมีเชื้อไฟอยู่มันก็ไหม้ต่อ นู่นเข้าไปด้านในก็จะเห็นร่องรอยของตอไม้ ที่มันหมดอายุ ไม่ว่าจะด้วยเหตุใด <laughs> ทีนี้ตอนนี้ก็จะมีพันธุ์ไม้หลากหลายชนิด มีแต่ต้นเล็กๆขึ้นประชันกันแข่งกัน ลักษณะแบบนี้นะครับ คือเป็นลักษณะของป่าที่เป็นธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์ แม้ว่ามันจะเป็นป่าในเขตร้อนช่วงหน้าแล้งมันก็จะแห้งเหี่ยว <laughs> ทิ้งใบ เข้ามาในช่วงที่มันผลัดใบหมดโอ้โหมันหดหู่ใจนะครับแม้ว่าจะเป็นป่าก็จริงแต่ว่ามันจะแห้งมากเลย แต่นี่ ได้น้ำฝนมาประมาณ 3 รอบ ก็ทำให้แลดูว่ามันเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น ใบไม้เริ่มผลิใบ ความเขียวมันก็มา เข้ามาถึงตรงบริเวณนี้ก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆ หลายต้นเนาะ ต้นไม้แถวนี้ มันมีที่มาอยู่ <laughs> ช่วงที่เกิดไฟไหม้ เหตุที่มันรอดอยู่ได้ เนื่องจากว่าพระภิกษุที่ท่านมาจำพรรษาอยู่ในป่านี้ท่านมากวาดใบ พวกใบไม้พวก เศษซากกิ่งไม้อะไรที่มันหล่นมาทับถมอยู่ตรงบริเวณโคนมันเนี่ย ท่านจะกวาดออก เพื่อไม่ให้มันเป็นเชื้อไฟ ทีนี้ มันก็สามารถกวาดได้ ไม่เยอะ ต้นใดที่ไม่สามารถจะกวาดได้ มันจะมีพวก เศษใบไม้ที่มันหล่นทับถมกัน ว่าปีสองปีมันก็จะหนา ทีนี้พอเกิดไฟ มันก็จะไหม้สุมอยู่บริเวณโคน ก็จะทำให้ยืนต้นตาย แต่ ต้นเหล่านี้ที่มองเห็นอยู่นี่คือ ท่านมากวาดออก ผมก็ได้มีโอกาสมาช่วยท่านอยู่ ก็เลยรอดอยู่ได้ อันนี้เป็นต้นตะเคียนหินนะครับ ที่บริเวณแห่งนี้ ตะเคียนหินจะเยอะมาก แล้วก็ เป็นที่น่าเสียดายว่า มัน ถูกทำลายไปเพราะไฟป่าในแต่ละงวดนี้ เยอะเหมือนกัน ซึ่งถัดลงไปด้านล่างลงไป ถัดจากนี้ลงไปมันจะ ต่ำลงไปเรื่อยๆ โซนนั้นจะมีแต่ตะเคียนหินต้นใหญ่ๆ เบ้งๆเลย ทีนี้ ปีที่ไฟป่าไหม้ที่ผมว่าผมเข้ามาถ่ายคลิปเนี่ย โอ้โห ปีนั้นตะเคียนหินตายยืนต้นตาย ผมว่า เอาแค่บริเวณ ประมาณ พื้นที่เนี่ยในโซนที่ผมเดินเนี่ย น่าจะเกิน50ต้น มีแต่ต้นขนาดแบบนี้เลยนะครับ ยืนต้นตาย ทีนี้ถัดนั้นออกมาอีก2 ปีก็เกิดไฟป่าไหม้อีก มันก็โค่นลง แล้วก็ ต่อมาอีก <laughs> ไหม้อีก มันก็เผาไหม้จนหมด ต้นตะเคียนหิน ซึ่งก็ไม่ทราบอายุนะว่าจะเท่าไหร่ ผมว่าโอ้โหคงจะ เกิน100 ปี เดี๋ยวแวะเข้ามาดูหน่อย อันนี้เป็นร่องรอยของ มีคนเข้ามาเดิน หาอะไรเนาะ เขาคงหาของป่าแหละ หาผึ้งหาอะไร ซึ่งป่าบริเวณนี้ ก็นับว่ามันยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เนี่ยร่องรอยของไฟป่าเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยร่องรอยของไฟป่าไหม้ แต่ว่าต้นนี้ยังไม่ตาย ไหม้ไปครึ่งหนึ่ง ผมว่าถ้าเกิดไฟป่าอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าไม่มีการมากวาดใบออกจากบริเวณโคน ผมว่าตะเคียนหินต้นนี้ไม่น่าจะรอด แต่เนื่องจากว่าพื้นป่าแห่งนี้มันกว้างใหญ่ การดูแลไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ก็ไม่สามารถที่จะดูแลทั่วถึง ส่วนชาวบ้าน ชาวบ้านก็คงจะช่วยอะไรได้ไม่เยอะ <laughs> ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ กรณีที่เกิดไฟไหม้ก็ พอจะมาวิ่ง ช่วยกันดับตรงไหนก็ ช่วยกันไปตามเหตุปัจจัย ตะเคียนหินโอ้โห <coughs> สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย ต้นนี้ก็ พระที่ท่านอยู่เมื่อก่อนท่านก็จะกวาด บริเวณตรงโคนมันเป็นประจำแถวๆนี้ ซึ่งป่าตรงนี้แหละเป็นป่าที่เป็นแหล่งที่ผมใช้ศึกษาดูงาน <laughs> ในการปลูกป่า ผมไม่ได้ไปดู ป่าของ ท่านใดนะครับไม่ว่าจะเป็นของปราชญ์หรือว่าของ ท่านที่ปลูกมาก่อนผมก็ไม่ได้ไปดูหรอกผมก็มาดูตรงนี้แหละ มันเป็นแหล่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผม เราก็เข้ามาดู ลักษณะการวางตัวของต้นไม้ ว่ามันอยู่แบบไหน ต้นไม้ใหญ่ๆมันจะวางตัวลักษณะยังไงก็เท่าที่สังเกตดูนะครับ หาต้นไม้ใหญ่ๆที่มันขึ้นอยู่ใกล้กันนี้ได้น้อยมาก มันก็จะห่างกันอยู่เป็น10 เมตร 7-8 เมตร20 เมตร นอกจากนั้นก็จะมีต้นเล็กๆต้น อย่างนี้แหละ ตราบใดที่ต้นใหญ่มันยังอยู่ต้นเล็กมันก็โตไม่ได้ แล้วก็เล็กๆลงมาเนี่ยมันจะขึ้นกันอยู่เบียดเสียดกันแบบนี้แหละ มันก็ทั้งแย่งแสงกัน ต้นไหนมันได้แสง มันก็สามารถโตได้ ต้นไหนไม่ได้ มันก็อยู่ด้านล่างไป พอวันดีคืนดี ต้นไม้ใหญ่ๆ สูงๆ เกิดหมดอายุไป ไม่ว่าจะเกิดจากไฟไหม้ หรือว่าจะเกิดจากลมพัดหักโค่น ต้นเล็กๆ ที่อยู่ด้านล่างก็ได้มีโอกาสโตขึ้นมา โอ้โห นับว่า สวยงามจริงๆ นะครับ สำหรับคนที่ชอบป่าเนาะ <laughs> ส่วนคนไม่ชอบก็ไม่รู้ว่าพามาดูอะไร เอาละ คลิปนี้ผมก็คงจะพาเดินชมประมาณนี้เนาะ เนื่องจากว่ามันมีภารกิจอื่นที่จะต้องไปทำอยู่ พอดีวันนี้อยากจะมาหาแรงบันดาลใจ ก็เลยเดินเข้ามาในป่าแห่งนี้ ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปให้ดูด้วย ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกัน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ